ออดแอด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 นันทการนั่นคืออะไรความหมายนั่นไงนั่นใครรู้เลยเรียนมานานยังไม่รู้เลยโอ๊ยต้องมาเรียนเพื่อความเข้าใจอยากจะรู้คือสื่อมากมายสับสนหัวใจฉันใช้ไม่เป็นอยากจะเห็นนักเรียนหลากหลายมัธยมศึกษาโอ้ครูมาใหม่ออดแอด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 ออกกำลังผู้คนสนใจให้พี่ได้ไหมพี่ได้แข่งไหมเรื่องต่อไปในวันเปิดเรียนพวกเราความเพียรจัดการชั้นเรียนมีเฟซบุ๊กวอทแอปแทงโกพี่ก็จะโมโอฟังดนตรีอยากจะให้น้องเป็นเด็กดีโพลิซีนี้ต้องตั้งกฎเกณฑ์ออดแอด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 จะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอย take care นักเรียนทุกคน สอนให้เธอนั้นมีเหตุผล ทั้งรวยทั้งจนทุกคนเท่าเทียม สั่งสรรค์เธอมีพี่ก็จะแค่แค่แค่แง่แง่คนงานเธอแย่พี่ก็ไม่อยู่เฉย เรียนเก่งเรียนดีพี่จะไม่ละเลย โอ้แม่คนเอ๋ยเชื่อใจพี่เถอะความชั่วหรือความเลวพี่จะไม่มีให้มาเกาะ ออดแอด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 ฟ้าแลบฟ้าแลบปั๊บปั๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุบกับทำบุญตั้งแต่ใดหนอจะได้ร่วมหอกับแม่ก๋วยจั๊บฟ้ามืดฟ้าบิดฟ้าเหลียวน้องอย่ากลัวพี่จะไปรับฟ้าแลบฟ้าแลบปั๊บปั๊บพี่จะไปรับให้น้องรอแป๊บ ออดแอดออด ออดแอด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 จะรักจะคอยดูแล จะคอย take care นักเรียนทุกคน สอนให้เธอนั้นมีเหตุผล ทั้งรวยทั้งจนทุกคนเท่าเทียม สั่งสรรค์เธอมีพี่ก็จะแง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 ะผลงานเธอแย่พี่ก็ไม่อยู่เฉย เรียนเก่งเรียนดีพี่จะไม่ละเลย โอ้แม่คุณเอ๋ยเชื่อใจพี่เถอะความชั่วหรือความเลวพี่จะไม่มีใครมาเกาะสุขใดสกเข้าเมื่อเรามีเราเมื่อฉันมีเธอการบริหารที่ฉันได้เจอฉันต้องจัดการถึงจะสมบูรณ์ทุกชีวิตนั้นต้องอาดุลช่วยเหลือเกื้อกูลด้วยกันทุกคนทุกชีวิตนั้นต้องอาดุลเกื้อกูลด้วยกันทุกคน